ครับพี่น้องครับเมื่อวานนี่ไปเที่ยวลาวมานี่ได้เสือมา หลายโตแล้วมาฝากแฝดหน่อย นี่มาหาแล้วพี่น้องนี่ถามหาหลายๆนี่มาหาแล้วมาหาแล้ว
นั่น
สวัสดีครับก่อนเร็วๆสวัสดีครับก่อน
เอาสวัสดีครับ ครับ
ดูดูซิเดี๋ยวของ
เอาอีน้องฟังสวัสดีจ้า
เบิ้งก่อนของผู้ใดแน่เบิ้งก่อนของผู้ใดแน่เบิ้ง
จ้าเขากินเราสวัสดีจ้าน่ะ
เบิ้งสุดผู้ใดเบิ้งก่อนนี่ เดี๋ยวอย่าฝ่าอย่าฝ่าอีพ่อเบิ้งก่อนของผู้ใดนี่อันนี้ของน้องน้องปางครับครับ
มันโตหน่อย
เฮ้ยพ่อแมนอันนี้พ่อแมน
คือโตน้อย
เฮ้ยอันนี้ของของ ของเจ้าขาเป็นว่าวะ
อืม
เออของเจ้าขาบ่ได้ลืมผิด นี่ของเจ้าขาผิดอันไม่ได้ให้ นี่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 เอาเพื่อสิเอาสีเหลือง
ผู้ใดเจ้า
เพื่อสิเอาสีเหลือง
ไม่ถูก
ไอ้ถูกใส่ได้ป่ะสีเหลืองนี่นี่ใส่ได้นี่ไอ้ถูกสีเหลือง
ซื้อโตน้อยมาแต่
บอตัวใหญ่อยู่เอ้ยอันนี้อันนี้ของน้องปางดีกว่าสีเหลืองนี่น้องปางเอาน้องปาง อันนี้เอาของไอ้ของน้องน้องทูบนี่เอาสีขาวเอา
จ้า
คนละโตคนละสีเลย นี่น้องเทียนสีสีสีส้มน้องเทียนสีส้มคือ
นี่สมสม
อย่างนี้ส่งพร้อม
อืม
นี่ส่งผู้ละโตเด้อ นี่เด้อส่งผู้ละโต ของสาวมาปางนี่ก็ส่งผู้ละโตนี่ครบอ่ะเอาใส่นี่ เอาถือไว้ถือไว้ผู้ละโตถือไว้
ใส่ให้
อันนี้ของน้องเจ้าขาวันนี้ท่านนี่เบิร์ดท่านนี่เบิร์ดท่านนี่เบิร์ด
โอ้จากทางนี้
ท่านนี่เบิร์ดท่านนี่เบิร์ดมีอีกจ้า เพื่อบอกลายเลย นี่ ของผู้ใดว่าสีนี่แม่มึงมึงก่อน ไหน น้องปาง
ของน้องปาง
บ่แม่นดอกอันนี้ อันนี้ของน้องของน้องเทียนดีกว่าตัวใหญ่นี่โอ้ยมีแต่ผู้เปลี่ยนเปลี่ยนแต่ว่าเอาแต่สีขาวมาให้ นี่นี่ของน้องเทียนน่ะนี่ของน้องเทียนมีไดโนเสาร์
นี่ไดโนเสาร์
แต่ นี่ของไอ้ทูบนี่ของไอ้ทูบนี่ นี่ของไอ้ทูบสี สีฟ้า
ง่ายถูกนี่รถ
มีรถพร้อม มีรถพร้อมนี่ของไอ้ทูบสีฟ้ามีรถพร้อม ใส่ มักไดโนเสาร์สิอุ้ยตัวใหญ่อยู่นี่ถ้าเปลี่ยนอันใส่เอาเด้อ
ใส่น้ำกันคือเก่า
เออเปลี่ยนใส่เป็นสุดเด้ออันนี้กะหรี่ตัวเนี่ยเอ้า อันนี้กะหรี่ตัวนี้นี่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  กะหรี่อ่าสีแดงไหมสาวกะหรี่อ่ะ
สีแดงแก๊กเลยสิน่ะ
สาวกะหรี่สีแดง สีแดง เอาเอามาใส่นี่ไว้มันจะเปลี่ยน เอาใส่ไว้เอาใส่ไว้
อาจารย์ว่าถ้าไปถ้าไปนุ่งบ้าน
หลาไปนุ่งเด้อ นุ่งอยู่บ้านเด้อ
ใส่ให้หน่ะมึงว่าพอตับตัว
ใส่
ใส่ น้องฟางอ่ะพอตับตัว
เบิ้ง ใส่นี่
แม่เปรี้ยวตัว
เอาใส่
เออ ใส่ให้หน่อยพ่อ
ใส่ ใส่เด้ออย่าไปเฮ็ดเปลี่ยนเอาไว้จะใส่ไปเล่นหาอีพ่อเด้อไปใส่ไปเที่ยวเด้อ
สองเดือนคุณทำบัตรเขาจะให้เยี่ยม
นั่นล่ะ คือวางซั่น
เขาทำโทษอีหยังบ่
ทำโทษอีหยัง
จากเฮ็ดอีหยังผิดบ่ มื้อนี้ก็บ่ได้เยี่ยมเด้แต่ว่าฝากอีหยังได้อยู่
เอานี่ อ๋ออยากเบิ่งอันนี้โอ้อยากเบิ่งเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งสั่นเบิ่งอันนี้ก่อน เบิ่งเอามีดก่อน
ไม่มีมาเลย
เบิ่งเบิ่งเอามีดมาปาดออกกันเนาะมันก่อนผู้ใดส่งหยังมาให้เบิ่งกัน
มึงมีงูบ่อยู่ในนั้นน่ะเทียน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่ามาอยู่ใกล้มีด
สวัสดีครับพี่พ่อไป
สวัสดีแล้ว
ครับพ่อไป
ซื้อสุดมาให้ผู้ละสองสามสุด
ไม่ มันบ่ต้องให้มาเลยมันมึนน่ะผู้ใดบ่อยู่น้ำอ่ะ
เบิ่ง
น้องปังสิอยู่นี่บ่เนี่ยน่ะ
อยู่บ่
อยู่บ่
น้องปังอยู่บ่ อยู่บ่ บ่อยู่บ่ให้ได้สุดนี่ โอ้ยงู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 
น่ะ
เย้นะครับขอบคุณกระเป๋า เอ็ม ซี เอ็ม จากอ่าพี่กิ่งนะครับนากิ่งนะครับจาก อ่าฮาวายนะครับกระเป๋าใบนี้ก็มูลค่าแพงอยู่นะ ใบละหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับ ครับผม โอเคแล้วก็จะแกะดูว่าข้างในมีของฝากอะไรของสร้างไพ่เพิ่นว่า อ๋อนี่มันมีของมีของสร้างไพ่เบิ่ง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 อีพอเสียเบิ่ง ของสร้างไพ่นี่ อ๋ออันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่แว่นตาของเพิ่น แว่นตาของเพิ่นอันนี้ของเพิ่นครับของเพิ่นมีแต่กระเป๋า ขออนุญาตเด้อครับเด้อขออนุญาตเบิ่ง อ๋อนี่กางเกงของ รีวายหรือเปล่านี่ใช่อันนี้ของ รีวาย ตัวละหลายบาทอยู่ที่น้องเนาะของแท้เนาะ ไว้กายกว่า ของแท้รีวายแบบพอเนาะ นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนักกิ่งด้วยนะครับแล้วก็มื้อนี้ครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่กับทูบเทียนเมื่อหน้านะครับผมเดี๋ยวให้พี่น้อง เดี๋ยวให้เราเราลูกหลานก็สิกลับบ้านแล้ว
บายบายก่อน
เอาจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนทูจากก่อน
ครับดีครับก่อน
บายจ้า
สวัสดีครับจ้า เอาไปใส่เด้อ ใส่ใส่ใส่ถุงเสื้อผ้าใส่
ใส่ถุงเสียวค่ะ
ใส่
ของไผ่ของไผ่
ของนันเทียน ของไผ่ของน้องเทียนน้องทูบ
เลี้ยงของเรา
เอาไปแบ่งกันใส่เด้อ อย่าเห็ดเปื้อนเด้อ นี่เด้ออันนี้
พี่เวิร์นครับ
อันนี้มันสิเป็นสูตรสูตรของไผ่ของมันเด้อนี่ อันนี้นี่นี่จับเสือใส่เอา
เนี่ย
แมนอันนี้มันสิมีสูตรไผ่สูตรมัน นั่นล่ะ
เลี้ยงเดียวคือแล้วเหรอ
เออ
คือไดโนเสาร์นั้น
นี่
สุดไดโนเสาร์
ใส่ใส่เด้อเสา
เลี้ยงเดียวใน
ใส่
เหรียญ
อันไหน
ใน
อืม
ใน
ขอบคุณครับไปขอบคุณครับพ่อไป
เออ
ขอบคุณครับพี่พ่อไป ขอบคุณครับนั่นเอาให้ทูบขอบคุณมาน่ะ
ขอบคุณครับก่อนเร็วๆ
ขอบคุณครับน้องปางขอบคุณไปขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่หนานะ
อุ้ยสาวกะลีไหม
แล้วกูให้
พอแล้วพอแล้วเอาเมียนไว้มันสิเปลี่ยน
ไปไป
ไปขึ้นรถเร็วๆขึ้นรถเร็วๆ
ไปขึ้นรถ
ปูเตียงบ่
ไป
ที่ปูร้านน่ะ
อืม
ตุ่มยำบ่
ไป
เอามา เอามาเอาผ้าแม่ใช้ผ้าให้น้ำมันน่ะ
เอาของเขามาซักด้วยสิ พี่ซักแต่ของหยอกของ
มันเลี้ยงกี่นะ
มาแม่สิถือ
มันเลี้ยงกี่นะ
นี่นั่นน้องเจ๊ถืออันนี้
นี่น่ะเจ็บตัวดิ
ไอ้ดู
ไปขึ้นรถไปนี่
ไปขึ้นรถขึ้นรถกลับก่อน
ต้นข้าว
เอาแม่ถือก็ได้ไปไปไปไอ้จบไป เออ
บอกยี่ยาแฮะบอกยี่ยา
จุบไปจุบ
ยาไปน้ำบ่นี่
ไปจุ๊บยี่ยา
บ่เดี๋ยว ไปบ่
ไปจุ๊บยี่ยาเร็ว
ไปตั้งไหน
นะ
เอา
กลับมาจะมาเอาคารถก็ได้ดอก อืมลมมันมาแห้งค่ะ
นี่นี่นี่ก่อน ตับเสียหรอ
โอเค โอ้ยเบิ่งพี่น้องได้ ได้ถุงหอยไปผู้ละพวงผู้ละปุ่มพุ่น นั่นน่ะ พุ่นน่ะถือเอายันตะบ่ได้พุ่นน่ะ มันยันตะเพิ่นบ่ได้อ่ะ โอ้ยเบิ่งขี้มูกเกิดไหม งา คือเอาพากันเซ็ตหน้าในลูก ใส่น้องเสียเนาะเบิ่งไกลๆเหรอ เบิ่งไกลๆเหรอ เบิ่งไกลๆนะอย่าว่าผู้หายแท้ เออ ว่าผู้หายแท้เบิ่งเอาสูบสูบมาเรียนเฮียงกันมั้ง อืม เทียนเบิ่งบ่ได้เลยเทียนผู้หายหลาย สิไปไสนี่ก็
ไปเนี้ย
เฮียนอยู่บ้านใด
นวล
บ้านหยัง
นวล นวลมั้ง
บะบักหลาไปอยู่บ้านใด
นวลมั้ง
บ้านเฮาบ้านหยัง บ้านใด
มันตก
บ้านเป้าบ่ บ้านเป้าเล่ากลางหัวหน้าห้องไผ่แต่ ผู้ใดสิอยู่น้ำยาบ่อยู่เลยแต่ หาปาง อยู่บ่ อยู่บ่ มาสันอยู่ลงมา ลงรถมาอยู่น้ำนามา มา อืมประกาศไปใส่มาเกาะ ไปใส่มาก่อนนี่
ไม่ไหนมา
ฮะ
ไม่มาตานะ
มาแต่นะใส่แล้วนี่
จังไหนมันจะหาพ่อเป็ดสิ
มาตาหา
บ่ มาแต่นะ จะฝากปิดเอาไปหันก่อนเราสิไปคนเองหรอก
ไป
บ๊ายบาย
บาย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 พ่อ
เอ้ยสังด่านย้ายขึ้นได้บ่ล่ะ ไปแล้ว ปางอยู่บ่
อยู่บ่อยู่นะพี่พ่อปะ
พอบ่
อยู่บ่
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 ได้เขียวขึ้นมาส่ง
ย้ายเอาขาออกแล้วน่ะ
เอาเว้นกับพ่อใครดอก เอาประจำคืนสิ
ไปบ้านน่ะไปอยู่ขี่รถงามๆนั่นพ่อปะ เพราะนั้นพอตับตูสันตัวบอกกับแม่
ไปบ่
ที่รถ
ใหญ่อ่ะ
น้ำดู
ใส่เห็นอ่ะพอตับมึงอ่ะ
จุบพี่พ่อไปเอาปากจุบพี่พ่อไป
ดูไป
ไปจุบซะกัน
ไปถูกจุบไป
ตัวเทียนจุบไปพ่อไป
อุ้ยดังแม่เป็นตา อุ้ยอุ้ยอุ้ยคือเป็นผีเป้า
เอา
จะพาซื้อมาใหม่ๆให้มันใหม่จากสองมือเลยเด้อ
ไปหอนี่คุ้มนุงเลยเด้
ไปให้ลูกไปจุบพี่พ่อสักกัน
ลุงอ่ะถ่ายรูปมาเบิ่งให้หน่อยอีเปียวถ่ายรูปส่งมาให้เบิ่งเด้อ
เออ ครับนี่ตัว
เด้อ
เอาไปจุบพี่พ่อกันอ่ะ
เออ
อ่ะจุบ
พูดมาแล้วอ่ะบ๊ายบาย
เอาบายบายพี่พ่ออ่ะ อ่ะให้
บ๊ายบา
จูบจ้องจูบ
ย
ยืนขึ้นสักกัน ยืนขึ้นบายบาย
บ๊ายบาย
เอาสายดากเฮ็ดได้สายดากอ่ะ
เอาสายดากให้พ่อพวกนี้น่ะสายดาก
บ๊ายบาย
สายดากเฮ็ดจังไหนน้องปางอ่ะ
สักกัน เอางัดสั่น
งัดเดินงัด มันถ่าย
ถือบ่ปล่อยเลยเนาะเทียน
เออ คักแท้ๆดอกไอ้
คักแท้เนาะ
มาลูกมา
เอาบ๊ายบายก่อนแล้วแล้ว
บาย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 ก็
เอาบายบายนี่น่ะบาย
เทียน
บายบาย
บายพ่อ
บายบาย
บายบายสักกันนะกินน้ำอ่ะบายบาย
นั่งแม่ซื่อๆโอ้ย
เอาส่งจูบให้น่ะส่งจูบ
โอ้ยแม่ให้ถืออยู่
บ๊ายบาย เปิดไปแล้วฉีกโกงหลาย ไปแล้ววันนี้ ตัวป่วนมาทันกันพอดี นะครับ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย อุ้ยคักแท้ดอกคุณจุบคุณนะ <laughs> ไปแล้วคนเดียวน้ำก้นเขา <laughs> ไปแล้ววันนี้พอกระสิไปซักผ้าด้วยบัด เอาผ้าไปซักก่อนพี่น้องมา โอ้ยหลังรถข่อย เดี๋ยวเบิ่งกันมีหยังเป็นเอาไปซัก อืมเสื้อผ้า ไปซักก่อน ใช่แล้ว นี่ไหนพี่น้องเสื้อผ้าแค่ได้ซักแบบนี้ คนเสื้อผ้าไปซักของบึงกุยกับมีด้วยนะ ของใครของมัน มาซักเหมือนกัน นะครับผมโอเคครับพี่น้องไว้พ้อกันในคลิปหน้านะครับเด้อครับผมบ๊ายบายครับ